ฉีดปากกาลดน้ำหนักแล้วทำให้อ๊องจริงไหม
อ้องคืออะไร คือเบอร์เบอร์
อ๊องอ่ะอ๊องแบบ
คือจริงๆ ถ้าเป็นน้ำปากกาลดน้ำหนักที่ถูกอย.นะ เป็นตัวยาที่เรา track ได้ว่ามันคือตัวยาอะไร มีการ follow up กับแพทย์อย่างสม่ำเสมอ ใช้แบบถูกต้องงั้นเถอะ มันไม่อ้องหรอก แต่ที่อ้องๆคืออะไร หนึ่งคือคุณไปหายาตามช่องทางต่างๆ ที่ไม่รู้ว่ายาตัวไหน หมอเห็นนะ มีคนแท็กหมอมาให้ดูด้วยนะฮะ เป็นคนธรรมดานี่แหละ ขายกันเกลื่อนเลย เป็นแอมยาแต่ไม่มีฉลากยา แอมขาวๆน้ำขาวๆขุ่นๆนะคุณ เอาไปผสมเองแล้วก็ฉีดเข้าตัวเอง อันนี้ไม่อ้องก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว แล้วก็ไม่รู้ไปกล้าไปฉีดได้ยังไง สองคือ ถ้าคุณฉีดปุ๊บแล้วการที่มันเกิดการลดน้ำหนักคือคุณกินได้น้อย ถ้าคุณไม่กินอะไรเลย กินได้น้อยอยู่แล้วก็ไม่กินมันซะเลยนะ ไม่ต้องไปหาอะไรทดแทนเลย คุณก็ขาดสารอาหารสิฮะ ขาดสารอาหารขาดน้ำ ถ้าร่างกายเรามันขาดสารอาหารขาดน้ำมันอ้องอยู่แล้ว แค่คุณไม่ได้กินข้าวมื้อสองมื้อเรายังเบลอเลยถูกไหม เพราะเนี่ยถ้าถ้าเรากินแบบไม่ถูกต้อง eat ไม่ได้ eat smart อ่ะ eat less eat less อย่างเดียวอ่ะ แต่ไม่ eat smart เนี่ย อันนี้ก็คืออ้องแน่นอน เพราะงั้นเนี่ยสองหลักการนั่นคือถ้าคุณโดนตัวยาอะไรก็ไม่รู้อันนี้อ้องแน่ สองคือถ้าคุณกินไม่ได้เลย ตัวยามันหนักเกินไปสำหรับคุณ แล้วคุณไม่ทานไม่ฝืนทานอะไรเพื่อทดแทนเลยเนี่ย อันนี้ก็อ้องได้เหมือนกัน
จากประสบการณ์ส่วนตัวเลยเนาะก็รู้สึกว่าพอฉีดไปแล้วมันมันเหมือน feeling blue ตลอดเวลาแบบว่าเหมือนไม่มี energy อย่างเงี้ยเป็นเพราะว่ากินน้อยใช่ไหมไม่เกี่ยวกับตัวยาอะไรเลย
เนื่องจากเราอยู่บ้านเดียวกัน เท่าที่เห็นเนี่ยมันยาที่ใช้เนี่ยมันถูกต้อง แต่ว่าที่เป็นแบบนั้นเพราะอะไร เพราะว่านอนไม่พอ นอนนอนดึก สองคือกินไม่ได้ก็ไม่กินมันเลย ก็คือนี่คือเขาเขาอาหารมาปุ๊บเขากินนิดเดียวเลย แล้วก็ไม่กินมันเลย ไม่กินอะไรต่อจากนั้นเลย
มันอิ่มมากทุกคน
มันต้องฝืนบ้าง ก็ต้องกินอะไรที่มันแบบมีประโยชน์ กินอาหารที่มีไฟเบอร์เยอะ เน้นโปรตีน อย่ากินข้าวขาว กินข้าวข้าวกล้อง อะไรพวกเนี้ยนึกออกไหม eat smart อ่ะ eat smart เพราะงั้นเนี่ยถ้ากินฝืนกินบ้าง
อืม
กินสิ่งที่มันมีประโยชน์ มันไม่อ้องหรอก
อ่าก็สรุปว่าใครอยากฉีดปากกาลดน้ำหนักเนี่ยฉีดได้มันช่วยคุมหิวจริงแต่ว่าคุณก็ต้องหาพลังงานมาทดแทนในช่วงที่แบบมันมันร่างกายมันคิดว่าตัวเองอิ่มอะเนาะมันก็เลยต้องมาหาพลังงานไม่งั้นคุณจะไม่มีพลังงานไปทำกับอย่างอื่นในแต่ละวันเลย
ใช่ ต้องฝืนต้องฝืน